สวัสดีค่ะ ดิฉันพิชนกเขื่อนคำ นักศึกษาเภสัชศาสตร์ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงอาการของกรดไหลย้อนกันค่ะ การที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรู้สึกปวดท้อง แสบท้อง หรือว่ารู้สึกแน่นท้องเนี่ย หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังมีอาการของโรคกรดไหลย้อน แต่นั่นอาจจะเป็นความเข้าใจที่ผิด ซึ่งนำไปสู่การใช้ยารักษาหรือว่ายาบรรเทาอาการที่ผิดตามไปด้วยนะคะ รักษาหรือว่าบรรเทาไม่ถูกโรคเนี่ย มันก็คงไม่หายสักที เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูอาการแล้วก็ลักษณะของโรคกรดไหลย้อนที่ถูกต้องนะคะ เพื่อที่เราทุกคนเนี่ยก็จะได้รู้สักทีว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคกรดไหลย้อนจริงๆหรือเปล่า โรคกรดไหลย้อนหรือว่า GERD นะคะ มีสาเหตุมาจากการที่กรดในกระเพาะอาหารของเราเนี่ยไหลย้อนสวนทางขึ้นมาบริเวณหลอดอาหาร ดังนั้นเนี่ยจะพบอาการแสดงเด่นๆอยู่ทั้งหมด 4 อาการนะคะ นั่นก็คือรู้สึกแสบร้อนกลางอก เรอเปรี้ยว กลืนลำบาก และมีน้ำลายมากค่ะ ซึ่งน้ำลายในที่นี้ก็มักจะมีรสเปรี้ยวหรือว่ารสเค็มนะคะ โดยที่ 4 อาการเหล่านี้นะคะ เกิดมาจากการที่กรดเนี่ยไประคายเคืองหลอดอาหารนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถพบอาการอื่นๆได้นะคะ เช่น ไอเรื้อรังหลังกินข้าว อาการเจ็บแน่นหน้าอก อาการจับหืด แล้วก็อาการกล่องเสียงอักเสบค่ะ โดยที่อาการเหล่านี้นะคะ จะต้องพบร่วมกับ 4 อาการหลักที่กล่าวไปนะคะ จึงจะถือว่าเป็นอาการของโรคกรดไหลย้อนค่ะ สาเหตุหลักของการเกิดโรคกรดไหลย้อนนะคะ เกิดมาจาก lower esophageal sphincter หรือว่ากล้ามเนื้อหูรูดนะคะ ที่กั้นระหว่างกระเพาะอาหารและหลอดอาหารเนี่ยไม่มีความตึงตัวมากพอ ทำให้ไม่สามารถกั้น กรดจากกระเพาะอาหารนะคะ ให้อยู่ในกระเพาะอาหารและไม่สวนทางขึ้นไปที่หลอดอาหารได้นะคะ ความไม่ตึงตัวของกล้ามเนื้อหูรูดนี้นะคะ อาจเกิดจากปัจจัยภายในที่เราแก้ไม่ได้ หรืออาจเกิดจากปัจจัยภายนอกเช่นอาหารและยาค่ะ อาหารที่มีผลไปลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อหูรูดนะคะ ยกตัวอย่างก็จะเช่น อาหารที่มีไขมันสูง อาหารที่มีช็อกโกแลต หรือว่าเครื่องดื่มเช่น ชากาแฟหรือน้ำอัดลมค่ะ ในส่วนของยานะคะ ก็เช่น ยาขยายหลอดลม ตัวยาก็เช่น ทีโอฟิลิน หรือว่าไนเตรต หรือว่าเป็นยาคลายกล้ามเนื้อเรียบบางชนิด เช่น ตัวยาไอปาโทเปียม และก็อาจจะมียาลดความดันบางชนิดค่ะ เช่น ยาไนเฟดิปีน นอกจากนี้นะคะ อาหารและยาที่มีผลไประคายเคืองหลอดอาหารของเราเนี่ย ก็อาจจะทำให้อาการกรดไหลย้อนของเราเนี่ยแย่ลงได้ค่ะ ยกตัวอย่างก็จะเช่น อาหารที่มีเครื่องเทศ น้ำผลไม้ที่เป็นกรด หรือว่ายาแก้ปวดในกลุ่ม NSAID ค่ะ นอกจากเรื่องอาหารและยานะคะ ก็ยังมีเรื่องของพฤติกรรมนะคะ ที่มีผลต่อโรคกรดไหลย้อนค่ะ การสูบบุหรี่ หรือว่าการรับประทานอาหารก่อนนอนนะคะ ก็เป็นในอีกหลาย ๆ สาเหตุนะคะ ที่ทำให้อาการของกรดไหลย้อนเนี่ยแย่ลงได้ค่ะ ในกลุ่มคนนะคะที่อาการไม่รุนแรงมาก แต่ว่ารบกวนการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีแนวทางทั้งแนวทางการรักษา และก็แนวทางการบรรเทาอาการค่ะ สำหรับแนวทางการบรรเทาอาการนะคะ ก็จะไปลดความเป็นกรดของของเหลวในกระเพาะอาหารค่ะ โดยใช้ยาลดกรด และอีกอย่างหนึ่งที่ทำได้ก็คือ ป้องกันการที่กรดจะไหลย้อนขึ้นมาบริเวณหลอดอาหาร ด้วยการใช้สารก่อเจลนะคะ ที่จะไปก่อเจลเป็นแพนะคะ อยู่บนของเหลวในกระเพาะอาหารทำให้กรดเนี่ยค่ะไม่สามารถแทรกตัวแล้วก็ไหลย้อนขึ้นไปบริเวณหลอดอาหารได้ ซึ่งการใช้สารก่อเจลนะคะ ก็จะเป็นแนวทางการบรรเทาอาการที่ตรงจุดกว่า แล้วก็เห็นผลได้ไวกว่าค่ะ ในส่วนของการรักษานะคะ ก็จะใช้ยาที่ลดการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารค่ะ ตัวยาที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็หลายคนอาจจะเคยใช้เนี่ย ก็คือโอมิพราโซลนะคะ วิธีใช้ก็คือจะใช้รับประทานก่อนอาหารค่ะ อาจจะ 1 มื้อตอนเช้าหรือว่า 2 มื้อเช้าเย็นนะคะ แล้วแต่ความรุนแรงของอาการแต่ละคนค่ะ นอกจากการใช้ยาเพื่อบรรเทาหรือว่ารักษาอาการนะคะ เราก็ควรจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมไปด้วยเพื่อลดสาเหตุของการเกิดซ้ำของโรคกรดไหลย้อนค่ะ โดยที่พฤติกรรมที่เราจะปรับเปลี่ยนนะคะ ก็เช่น งดบุหรี่ งดทานอาหารก่อนนอน 3 ชั่วโมง งดทานอาหารจำพวกอาหารที่มีเครื่องเทศมาก อาหารที่มีของมันหรือว่าช็อกโกแลตค่ะ พวกเครื่องดื่มเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงการรับประทานชากาแฟหรือว่าน้ำอัดลมค่ะ สวมเสื้อผ้าเนี่ยที่สบายตัวไม่รัดจนเกินไปค่ะ หากท่านใดที่มีอาการแล้วนะคะ แต่ยังไม่มียาบรรเทาอาการอยู่กับตัวเนี่ย การนอนตะแคงซ้าย หรือว่าการยกหัวนอนให้สูงขึ้น 6-7 นิ้วนะคะ ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยบรรเทาอาการของโรคกรดไหลย้อนได้ค่ะ อาการของกรดไหลย้อนนะคะ อาจจะรุนแรงแล้วก็สามารถเกิดภาวะแทรกซ้อนได้นะคะ หากเราไม่ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ถ้าพบอาการเช่น อาการกลืนแล้วแสบ ร่วมกับน้ำหนักลด หรือว่ามีเลือดออกในหลอดอาหารนะคะ ซึ่งอาการเลือดออกในหลอดอาหารเนี่ย เราก็จะพบได้จากการที่เรามีอุจจาระที่มีเลือดปนมา แต่ไม่ใช่เลือดสีแดงสดนะคะ อาการเหล่านี้นะคะ เป็นสัญญาณของโรคกรดไหลย้อนที่รุนแรงขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าใครมีอาการเหล่านี้นะคะ ก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาที่ตรงจุดเช่นการส่องกล้องต่อไปค่ะ ไม่ควรใช้ยาบรรเทาอาการด้วยตนเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้หลายคนก็อาจจะรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนจริงๆหรือเปล่า โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะ มีหลากหลายโรคแล้วก็มีแนวทางการรักษาที่ต่างกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะต้องรู้โรคให้ถูก แล้วก็รักษาโรคนั้นให้ถูกต้องค่ะ หากมีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคในระบบทางเดินอาหารนะคะ สามารถปรึกษาเภสัชกรประจำร้านยานะคะ เพื่อให้ช่วยตัดสินใจเลือกผลิตภัณฑ์หรือว่ายาที่เหมาะสมกับโรคได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็การติดตามนะคะ ถ้าชอบช่วยกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช anel นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ